สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับช่อง Ma Doo Gun อยู่กับผมปอนแล้วก็อาจารย์เบียร์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราไม่ได้มารีวิวไฟฉาย
อืม
ไม่ได้มารีวิวปืนนะครับมาเจอกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับที่สนามยิงปืนค่ายกำแพงเพชรอัครโยธิน
ครับ
ก็เลยไหนๆก็มาเจอกันก็มานั่งถ่ายคลิปพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับ สถานการณ์ปืนในบ้านเรานะครับ ซึ่งก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดี
อืม
เอาเรื่องดีก่อนไหม
มีเหรอ
มีสิ ก็เห็นมี ร้านปืนนะมีการโพสต์นะครับ
ครับ
แจ้งข่าวการขอใบอนุญาตป.3 ซึ่งก็มีการผ่อนคลาย
ครับ
ใช่ไหมอาจารย์เบียร์ลองเล่าดิ
เฉพาะในกรุงเทพ นะครับเขา ประมาณว่า อนุญาต8กระบอกต่อปีนะครับ ประมาณนี้นะแล้วก็
ต่อคนใช่ไหม
ต่อคน แล้วก็ไรเฟิลก็ได้
ขอได้ไม่เกิน 8
ไรเฟิลก็ได้สัก2กระบอกมั้งประมาณนี้แล้วก็ถ้าคนที่มีเยอะมากกว่านั้นนะครับที่มี50กระบอกขึ้นไปเนี่ยก็จะ พิจารณาเป็นรายๆไป
ก็ถือว่าดี
ก็มีแนวโน้มนะครับมีแนวโน้มว่า มันจะดีขึ้น
ตอนแรกเลย5กระบอก แล้วก็มาเป็น10กระบอก
ครับ
อันนี้คือรวมนะไม่เกินคนละ5คนละ10
ปีละปีละ8กระบอก
อันนี้มาเป็นปีละ8กระบอกก็เท่ากับว่าไม่ได้จำกัดว่าต่อคน5กระบอกหรือ10กระบอกแล้ว
ครับ อืม
อันนี้คือต่อปีคนหนึ่งที่จะขอได้
น่าจะประมาณนั้นนะ
ตามความเข้าใจของเรานะครับ ก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับก็ เหมือนลม <laughs> พัดมาแล้วก็พัดผ่านไปนะครับ <laughs> แล้วก็
ก็ รอดูนะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะว่าทำไมคนส่วนใหญ่เนี่ยเขา
ก็ใช่
มาโทษ อาวุธปืนอย่างเดียวเลย มันปลายเหตุอะผมว่า
ส่วนหนึ่งมันก็มาจากพวกสื่อ เอาตรงๆนะ
ก็ด้วยนะก็ด้วยนะ
ทุกวันนี้เอะอะหาอะไรแม่งก็พาดหัวข่าวกราดยิง คลั่งกราดยิงอย่างเดียว
ถอนคำพูดคำว่าหานะครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่สุภาพ
อ๋อขอโทษครับ แต่นะมันก็มีอารมณ์บางครั้งอะนะ
ครับ
จะได้มีอรรถรสในการพูดคุย
เราใช้เหตุใช้ผลดีกว่านะครับ
นี่เกี่ยวว่าฉันไม่มีเหตุผลเหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
ไปดูข่าวสิ ข่าวเมื่อไม่กี่วันเนี่ยทหารหมอทหารน่ะที่ว่าอะไรอยู่ที่ไหนนะสมุทรปราการเหรอ
ใช่ใช่
ที่บอกว่ายิงช่างที่มาซ่อมสระเมื่อไม่กี่วันเนี่ยคุณไปย้อนดูข่าวนะพาดหัวข่าวทุกสำนักเลยชายข้างกราดยิง
ผมก็เข้าใจนะในความเป็นสื่อนะฮะข่าวที่ลงไปเนี่ยมันต้องน่าสนใจมันต้องขายได้ซึ่งเมื่อก่อน ยุคนึงนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยผมก็เคยทำงานสื่อ มาสักระยะหนึ่งก็พอจะเข้าใจนะครับแต่ว่า ในยุคนี้เรื่องจรรยาบรรณ มันน้อยลงอ่ะนะครับมันน้อยลงมากเลยที่ลงพาดหัวเนี่ยเอะอะอะไรก็กราดยิงกราดยิงนะครับข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงยังไม่รู้
เออ ใช่ อืม
แต่กราดยิงไว้ก่อน
ใช่เพื่อที่ว่ามันจะได้ขายได้
ครับ
มันผมมองว่าคุณขายข่าวได้ก็จริงแต่สังคมอ่ะ เราต้องอยู่กันด้วยความหวาดกลัวหวาดระแวง
ครับ
เพราะเห็นข่าวพาดหัวว่ากราดยิงปุ๊บเนี่ย คนไม่กล้าออกจากบ้านละ
ใช่
นาทีนั้นอ่ะ
ครับ
เพราะทุกวันนี้โซเชียลมันไวมาก
ครับ
คุณแชร์ลง Facebook เนี่ยคนที่อยู่ละแวกนั้นไม่มีใครกล้าออกจากบ้านหรอก เขาใช้ชีวิตแบบสงบไม่ได้หรอกใช่ไหม
อืม
การดำเนินชีวิตที่ต้องออกไปรับลูกเวลานั้นกูเอ้ยไปไม่ได้อะไรพวกเนี้ย
ครับ แล้วก็สังคมส่วนใหญ่ก็เลยมาโทษปืนนะครับมีปืนกันเยอะไปไหมโน่นนี่นั่นแต่ว่าเขาก็เข้าใจคนส่วนใหญ่อีกแหละนะครับที่เขาไม่ได้มาคลุกคลีเกี่ยวกับเรื่องปืนอย่างพวกเราเนี่ยเขาก็
เออ อืม
ปืนของในความหมายของเขาก็คือเนี่ยปืน
คือสิ่งที่น่ากลัวมันคืออาวุธร้ายแรงนะครับ
ทั่วไปใช่ ครับ เป็นอาวุธที่เอามาประหัตประหารกันไม่ว่าปืนมีทะเบียนไม่มีทะเบียนหรืออะไรพวกเนี้ยแบงก์กงแบงก์กันเขาไม่ได้
อืม เขาไม่สนใจหรอกในมุมของคนที่ไม่มีความรู้เรื่องปืนไม่ได้สนใจเรื่องปืนนะ
แยก ใช่ใช่ เพราะ ผมก็ลองถามเพื่อนๆนะที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการปืนเขาไม่รู้เรื่องปืนเลยเนี่ยก็ถามความคิดเห็นเขาว่าเขาคิดยังไงนะครับเขาก็ประมาณนี้จริงๆนะครับก็ไปโทษเขาไม่ได้
อืม อืม ใช่มันก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคน
ครับ แต่ว่า โทษปืนเนี่ยมันก็ปลายเหตุไปนะผมว่านะ
อืม
อย่างหลายๆเรื่องเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาทำไมเขาไม่โทษเหล้ากันมั่ง
เออแล้วทุกวันนี้มา
เออทำไมไม่โทษ
ขยายเวลาเปิดผับถึงตี 4นะ
ไม่โทษเหล้าไม่โทษยาเสพติดไม่ ก็ไม่เข้าใจนะครับ
เอาจริงๆเหล้านี่ทำให้คนตายมากกว่าปืนด้วยซ้ำ
ถูกต้องถูกต้อง
นะ แล้วยิ่งเนี่ยมีขยายเวลา
อืม
ให้ผับเปิดถึงตี 4เท่ากับว่าขยายช่วงเวลาให้คนเมามากขึ้นนะ
ครับ
ใช่ไหมอุบัติเหตุเนี่ย
ใช่อุบัติเหตุเนี่ย
ตรงนี้ มีมาตรการรองรับหรือยัง
ก็ไม่รู้สิ <laughs> ก็น่าจะไม่มีนะครับก็
เออ เมาแล้วขับเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอุบัติเหตุมักจะเกิดช่วงประมาณ
แล้วแต่นะ
สถิตินะ
อืม
3 ทุ่มถึงตี 3ตี 1ตี 2ตี 3เนี่ยเยอะที่สุด
ครับ
นะครับเพราะอะไรเพราะผับปิดเที่ยงคืนตี 1
ครับ
ขับรถกลับบ้านก็ช่วงนั้นเนี่ยช่วงเมาแต่ต่อไปนี้เนี่ยอาจจะ
ใช่
ตี 5 6 โมงเช้าคนออกไปทำงานเนี่ยรถเยอะๆด้วยนะ
ครับ
ไปส่งลูกไปโรงเรียนเนี่ย ตรงนี้น่ากลัวว่ะ น่ากลัวกว่าปืนอีกนะเอาตรงๆนะ
ก็ รอดูสถิตินะครับ แต่เท่าที่เราเห็นเนี่ยในช่วงเวลาที่สังสรรค์กันมากๆอย่างเทศกาลหรืออะไรพวกเนี้ยนะ
เออ อืม
อุบัติเหตุมันก็เพิ่มขึ้นแบบ แบบก้าวกระโดดนะ7 วันอันตรายเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีเลยนะทำไมเขาไม่โทษเรื่องเหล้าบ้างเรื่องยาเสพติดนะครับอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยซึ่งผมว่ามันเป็นปัญหามากกว่านะ
ใช่ ใช่ นั่นน่ะสิ อืม อืม
ครับเอาปืนมายิงหรือว่าอะไรพวกนี้หลายๆครั้งเนี่ยมันก็เกิดจากเนี่ยเมานี่แหละ
ขาดสติ
ครับ
ก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเยอะแยะมากมาย เอาเรื่องแค่เมื่อวานนี้ก่อนเมื่อวานซืนนี้ก่อนที่ว่าชายคลั่งยิงคนซ่อมสระสมุทรปราการนะ
เรื่อง ครับ อืม
พาดหัวข่าวว่ากราดยิงอ่ะสุดท้ายไปค้นบ้านเจออะไร
ครับ ปืนแก๊ป
หน้าแหกไหมผมถามจริง
ครับ
สื่อที่พาดหัวว่ากราดยิง
ใช่เนี่ยไง
หน้าแหกไหม
เพราะว่าเขาพยายามจะสื่ออะไรออกมาให้มันขายได้อะ
ให้มันหวือหวา
ให้มันหวือหวาให้มันขายได้โดยที่ไม่ได้
ให้คนคลิกเข้าไปอ่านเข้าไปดู
ครับ
นั่นน่ะคือยอดขายของเขา
ครับแล้วความกลัวของประชาชนทั่วไปสมัยนี้เขาก็กลัวเรื่องกราดยิง
ใช่
นะ
เพราะไอ้เคสจริงๆมันก็มีไม่ใช่ไม่มี
ใช่มันมีแต่ว่า <laughs> เขาควรจะ ตรวจสอบอะไรสักหน่อยก่อนนะครับ
ใช่
แต่ว่าอาวุธปืนเนี่ยเราใช้ถ้าใครเอาพวกปืนบีบีกันหรือปืนแก๊ปหรืออะไรเนี่ยเอาไปก่อเหตุไม่ว่าจะไป
อืม
ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับขับรถไปชักปืนออกมาโบกหรืออะไรเนี่ยว่าอ้างว่าเป็นปืนบีบีกันอะไรพวกนี้ไม่ได้
ไม่ได้
นะครับโทษเนี่ยโดนเท่าปืนจริงนะครับเท่าปืนจริง
โทษเท่าปืนจริง ใช่
ตรงนี้ต้องระวังนะครับ
อืม
พยายามใจเย็นกันถ้าเกิดว่า ชักปืนปลอมออกมาแล้ว
โดนของจริงสวนนะ
ไปโดนสวนด้วยของจริงนี่ก็ซวยไป นะ
โดนของจริงสวนนะก็มีเยอะนะมีตายฟรีกันเยอะเลย
ใช่ใช่ ครับ ถ้าพูดถึงเรื่องปืนเถื่อนเนี่ยเรื่องปืนเถื่อนเนี่ยถ้า คนที่ใช้ปืนเถื่อนเนี่ยเขาก็ไม่เคารพกฎหมายอยู่แล้วป่ะ
ก็ส่วนหนึ่ง
นะ ถ้าคนที่ขอใบอนุญาตมีอาวุธปืนถูกต้องอ่ะเขา
คือคนที่ follow เคารพกฎหมาย
ก็
ต้องการที่จะทำให้ถูกต้อง
อนุมานได้ว่าเขาก็เป็นคนที่เคารพกฎหมายแล้วก็เป็น คนที่ต้องการที่จะทำถูกต้องนะไม่อยากทำผิดกฎหมายแต่ถ้าไปใช้ปืนเถื่อนเนี่ยแน่นอนเลยเขาไม่ได้เคารพกฎหมายตั้งแต่แรกไอ้เรื่องพกพาหรือเรื่อง
อ่า
เอาไปยิงใครเอาไปฆ่าใครเนี่ยมัน
เขาก็ไม่สนใจอยู่แล้ว
เป็น ไม่สนใจอยู่แล้วนะครับ เราอยากจะให้ แยกแยะกันตรงนี้นิดนึง
อืม เราก็เป็นห่วงอะนะ
ครับ
พูดก็พูดเถอะ ข่าวขอร้องอะสื่อหลักอะ
ครับ
นะครับ อยากให้มีจรรยาบรรณกันสักนิดนึงอย่าพาดหัวที่ว่าเน้นขายข่าวอย่างเดียว
อืม
เน้นยอดคลิกยอดวิวยอดไลค์
ครับ
สิ่งที่คุณทำอ่ะคุณขายได้ก็จริงข่าวของคุณอ่ะ แต่สังคมอ่ะอยู่กันด้วยความหวาดกลัวหวาดระแวง
ใช่
ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบสงบสุขได้
ครับ
เพราะเห็นข่าวแบบนี้ใครก็ไม่ออกจากบ้านไปทำมาหากินก็ไม่กล้าออกไป
อืม
ใช่ไหม
มันกลายเป็นหวาดระแวงไปหมดเลยทุกอย่างนะครับ
ควรที่จะเช็ค แบบเช็คดีๆอ่ะเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ครับ
ไม่ต้องไปรีบขายขนาดนั้นนะครับ แล้วคนที่เนี่ยสุดท้ายก็มาโทษปืน
ใช่ แต่ตอนเนี้ยอย่างพวกเราเนี่ยเราก็เคารพกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
อืม
เขาบอกว่าไม่ให้พกปืน ผมตัวผมเองก็ไม่ได้พกนะตอนเนี้ยนะครับก็ไว้บ้านอย่างเดียวนี่มาสนามยิงปืนนี่ไม่ได้เอาปืนมาสักกระบอกเลยนะ
อืม เหมือนกันไม่ได้เอามา
นะครับเราก็เคารพกฎหมายว่าจะมีด่านหรือไม่มีเราก็
ไม่รู้มาทำไม
เขาไม่ให้พกเราก็ไม่พกนะครับก็เอาแล้วแต่ละกันแต่ว่า
เออ
ในเรื่องคนที่เคารพกฎหมายเนี่ยควรจะมีปืนไว้ป้องกันตัวไหมมันเป็นสิ่งจำเป็นนะในยุคนี้ด้วย
ใช่
มันอันตรายมันก็รอบตัวแล้วเกิดขึ้นที่ไหนก็ได้กับใครก็ได้นะ
คือตราบใดที่รัฐไม่สามารถที่จะรับรองความปลอดภัยเราได้ 100%
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ต้องมีสิทธิ์นะต้องมีสิทธิ์ในการปกป้องตัวเอง
ใช่
นะครับ คือโอเคถ้าเมื่อไหร่รัฐบอกว่าคุณออกจากบ้านมาเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวเลยเราดูแลคุณแบบทันทีทันท่วงที
ครับ
คุณปลอดภัยแบบเนี้ย เราไม่จำเป็นต้องพกอะไรหรอกปืนอะใช่ไหม
อืม
แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไง
ฮะ
อย่างที่ผมเคยพูดในไลฟ์สดพูดประจำถ้ามีตำรวจอยู่ทุกเสาไฟห่างกันสัก100 เมตรเนี่ยทุกจุดเนี่ยออกจากบ้านผมไม่พกปืนหรอกถ้าเป็นอย่างนั้นนะ แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ไงรัฐยังทำแบบนั้นไม่ได้
ในประเท ศที่เจริญแล้วอ่ะ เขาก็ยังยอมรับว่าเขาก็ดูแลความปลอดภัย ประชาชนทั่วไปได้ ไม่ได้รวดเร็ว นะเขาถึงต้อง
เอายกตัวอย่างเคสเลยอเมริกา
นั่ <laughs> นแหละกำลังจะพูดถึงอเมริกา
เออ อเมริกานี่คือตำรวจมาไวมาก
นะครับ ครับ
แล้วตำรวจเยอะมากนะครับขับลาดตระเวนกันเนี่ยคือโทรแจ้งเหตุอ่ะสองนาที
ใช่ มาเลย
2 นาทีถึง แล้วคือเขาก็ยังให้สิทธิ์กับประชาชนให้พลเมืองพกปืนนะ
ครับ
บางรัฐเนี่ยให้เปิดเผยด้วยซ้ำ
ใช่
นะครับอย่างเท็กซัสนะแล้วถ้าไปย้อนดูสถิติเนี่ยอาชญากรรมลดลงด้วยซ้ำนะครับ เพราะมันเป็นการป้องปรามเห็นมีปืนก็กลัวแล้วนะครับ
ครับ
นั่นแหละทำไมตำรวจถึงพกปืนนะก็ไว้ป้องปรามใช่ไหมแล้วทำไมโจรเวลาเห็นตำรวจต้องวิ่งหนีเพราะตำรวจมีปืน
ใช่ ครับ อืม ในช่วงนี้ก็เดี๋ยวลองดูสถิติเนาะว่าอาชญากรรมมันจะลดลงไหม แต่ว่าในเหตุรุนแรงที่เราเห็นในแต่ละวันมันก็มีมาเรื่อยๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนที่ประดิษฐ์เองนะเด็ก
อืม
นักเรียนยิงไปแล้วก็ไปโดนคนอื่นเสียชีวิตนะครับตรงนี้
อืม
ปืนเถื่อนเนี่ยต้องปราบ นะผมแอนตี้นะเรื่องปืนเถื่อนเนี่ย
พูดมาตลอดนะพูดทีไรก็โดนด่าทุกทีเพราะเนี่ยคนที่ดูอยู่คนที่กดติดตามก็ใช้ปืนเถื่อนกันเยอะ
ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าใช้ปืนเถื่อนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเราไม่สนับสนุนนะ
แต่คุณอยากใช้ก็ใช้ไป
ครับ ครับ
โดนจับมันก็เรื่องของคุณนะคุณโดนผมไม่ได้โดน
ใช่ ติดคุก ติดคุกคุณก็ติดคุกเองเราไม่ได้ไปติดด้วยซะหน่อย
ใช่เราก็แค่หวังดีอ่ะ
ครับ
คลิปนี้ก็มา ฝากนะครับด้วยความห่วงใย ฝากหนึ่งคือฝากไปถึงสื่อหลัก
ครับ
พาดหัวข่าวอะไรก็ให้ดูดีๆหน่อยนะครับอย่าสร้างความหวาดกลัวหวาดระแวงให้กับสังคม
ครับ ใช่
เพราะทุกวันนี้ก็ระแวงกันมากพอแล้ว
ก็แพนิคกันไปหมดแล้วอ่ะตอนนี้
ใช่
<laughs> พอมีข่าวเรื่องยิงกันอะไรก็กราดยิงกราดยิงนะครับผมว่ามันพร่ำเพรื่อไป
ใช่
นะมันพร่ำเพรื่อเกินไป
ทั้งที่หลายเคสมันไม่ใช่การกราดยิง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ คุณควรไปดูความหมายของคำว่ากราดยิงจริงๆอ่ะ
ครับ
คุณต้องไปทบทวนอ่ะ แล้วก็ฝากที่สองคือฝากไปถึง <laughs> คนที่ใช้ปืนเถื่อนนะ
นะ
<laughs> ด้วยความห่วงใยนะครับด้วยความเคารพ เราไม่ได้ ด้อยค่าท่าน
ครับ
เราหวังดีต่อท่านนะครับก็เข้าใจแหละบางคนอยากซื้อปืนมีทะเบียนถูกต้องแต่ขอใบไม่ได้
ครับ
ก็เลยจะเป็นต้องหาปืนเถื่อนมาใช้
อืม
แต่มันก็ผิดอ่ะนะถึงเวลาโดนจับมามันก็ติดคุก
มันก็ผิดกฎหมาย ครับ มันจริงๆแล้วผมมองว่ามันไม่คุ้มเลยนะไม่คุ้มค่าเลยนะปืนเถื่อนเนี่ยถึงเราไม่ใช้เนี่ยเรามีไว้ในครอบครองมันก็ผิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็โทษมันก็ติดคุกแน่ๆนะครับไม่อย่างน้อยๆก็ต้องมี9
อืม อืม
เดือนติดจริงก็
อืม
ลดโทษแล้วอะไรแล้วก็น่าจะ6 เดือนนะครับเท่าที่เห็น
อืม
ติดแน่ๆแล้ว
เสียประวัติ
มัน เสียประวัติแล้วก็ไม่คุ้มเลย
อืม
คราวนี้พอเสียประวัติแล้วเราจะไป มีปืนที่ถูกต้องหรือว่าไปทำอะไร
ไม่ได้
หลายๆอย่างในการทำมาหากินเนี่ย
สมัครงานบางที่ก็ไม่เอา
มันก็ ลำบากขึ้นแน่นอนนะครับ
ก็มาฝากกันไว้ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมกับจันเบียร์ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ โฆษณาขายของสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อหาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในการถ่ายทำคลิปนะครับมาเป็นค่าเป้าค่ากระสุนทั้งหมดนี้ที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นชุดพระเครื่องวัตถุมงคลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกอยุธยานะครับเป็นรุ่นรวยเงินล้านออกที่วัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีเมื่อปี 2564 ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปบอกเล่าประวัติการสร้างไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจอยากทราบประวัติความเป็นมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่มุมขวาจอด้านบนนะฮะที่นำมาแบ่งปันกันก็มีหลายแบบ2เหรียญนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงต่างที่การทำผิวนะครับซ้ายมือจะเป็นทองแดงผิวรุ้งขวามือจะเป็นทองแดงรวมน้ำตาลนะครับงานสวยมากเหรียญคมชัดมากนะตอนจองออกวัดที่แรกเนี่ยเหรียญละ150นะครับแต่ณปัจจุบันนี้ที่วัดให้บูชาเหรียญละ200นะครับ2เหรียญเนี่ยผมเอาเท่าราคาจองทีแรกก็คือเหรียญละ150รวมส่งแล้วนะครับ ทุกออเดอร์จะได้รับสติกเกอร์ช่อง Ma Doo Gun เป็นของแถมด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อชนวนมวลสารนะครับอันนี้สร้างน้อยสร้างแค่10,000เหรียญก็เอาเหรียญละ200เท่าตอนจองนะครับที่วัดไม่มีแล้วนะเนื้อชนวนเนี่ย แล้วก็จะมีเนื้อสัตตโลหะลงยาจีวรนะครับ เหรียญละ200ครับรวมส่งก็เอาเท่าราคาตอนจองครับอันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากทองทิพย์นะครับ อันนี้ตอนจองเหรียญละ300นะครับก็เอาเท่าตอนจองครับ300รวมส่งถ้าเกิดท่านใดสนใจก็ add ไลน์มาสั่งซื้อได้นะครับ Line ID ก็ at sign ด้านหน้าแล้วก็ Ma Doo Gun ภาษาอังกฤษพิมพ์ติดกันเลยนะครับหรือจะทักมาสั่งซื้อในแชท Facebook Fanpage Ma Doo Gun ก็ทำได้เช่นกันนะครับสั่งซื้อได้2ช่องทางครับ